เอาละฮะกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม D-ROYSER นะครับ แล้วเราก็อยู่กันกับเกม Bleach Brave Soul อีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งวันนี้ก็เป็นวันแรกที่ตู้แยกของอิจิโกะม่วงมานะครับ เพราะฉะนั้นผมก็จะเปิดมาสักหน่อย มันก็จะมาแบบ11 step ก็เดี๋ยวเหมาตู้มันซะเลย แต่ก่อนจะเหมาตู้เดี๋ยวขอไปดูรายละเอียดคร่าวๆนะครับ มาวันที่ 12 เดือน 1 ถึงวันที่ 18 เดือน 1 นะครับ ตัวในตู้ก็จะมีอิจิโกะม่วงซึ่งเป็นหน้าตู้ครับ โทชิโร่ฟ้าตัวนี้จะเป็นตัวตีกิวนะครับ อิคาคุม่วงตัวตีกิวเช่นกัน เนเรียวแดงตัว drop น้ำหอมใหญ่นะ แล้วก็คิระตัว drop หยาดน้ำครับ การันตี step ที่ 5 และ 10 ครับ 11 นี่แล้วแต่ดวงเลย ก็ขออนุญาตพูดถึงอิจิโกะม่วงตัวนี้ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ เผื่อใครที่ยังไม่ได้เปิดจะอยากเปิดขึ้นมา ยมทูตสังหารควินซี่พัทครับ แล้วก็ skill ของเขาเป็นแบบบวก ก็คือสามารถติดสถานะซับซ้อนได้ครับ เช่นศัตรูติดแข็งอยู่เราสามารถใส่อ่อนแรงไปได้เลย ไม้ตายติดอ่อนแรง EX เป็น boost SP 100% นาน 10 วิ cooldown 60 วินะฮะ กดปุ๊บเราแรงขึ้น 100% ทันที ลิงก์ลดคุณทำแรง 14% นะครับ passive หลบหลีกฉุกเฉินบวก 2 เพิ่มระยะหลบหลีกฉุกเฉิน ขอบเขตแรง มีการฆ่ามอนแล้วจะมีแต้มต่างๆขึ้นนะครับ ก็คือฆ่ามอน 20 ตัว ความเสียหายถ้าโจมตีสีแดงบวก 20% ฆ่ามอน 40 ตัว skill รีเร็วขึ้น 15% ฆ่ามอน 60 ตัว ความเสียหายไม้ตาย 60% ซึ่งไปบวกกับ ability อีก 60 จะกลายเป็น 120% มันก็เท่ากับว่าเรามีฮิตไม้ตายบวก 1 ซึ่ง 120 เลยนะฮะ ฆ่ามอน 80 ตัวใช้ไม้ตายเพิ่มได้อีก 1 ครั้งนะครับ ก็กลายเป็นใช้ได้ 2 ครั้งใน 1 เกมเลยนะครับ ability ความเสียหายแรง 60 ฮิต 3 ความเสียหายไม้ตาย 60 แล้วก็ติดสถานะบวก 5 วิครับ ควินซี่ติดสถานะได้ง่ายขึ้น ลดค่าป้องกัน Super Armor ยกเลิก Super Armor ทะลุกาดสีแดง ใช้ในดันผู้กันได้ครับ แล้วก็ไม่ติดสถานะอะไรเลย 100% แล้วก็พลังกดดันวิญญาณบวก 80% เป็นระยะเวลาหนึ่งเมื่อศัตรูติดสถานะผิดปกตินะฮะ โคตรว้าว ก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ ก็ไปจัดกันเลย จะรออยู่ใย สเต็ปที่1อ้าว1ก็ลุ้งเลยเหรอ
大丈夫。ここは私に任せて。
โอ้เนเรียล เนล ดับน้ำหอมใหญ่สีแดง โอเคตัวเดียวครับ สเต็ปที่2ไม่มีกดข้ามไป มันจะได้ทุกสเต็ปมันก็เป็นไปไม่ได้เนาะ <coughs> สเต็ปที่3โอเคไม่มี แต่สเต็ป4ขอเถอะ ออกหน่อย สเต็ปที่4ผีเสื้อ2ตัว3ตัวทิ้งท้าย โอเคลุงมา แบบนี้สวยแน่
ソウルソサイティをめちゃくちゃにしたのはてめえかって聞いてんだよ。
คิระเหรอ อ๋ออิจิโกะโอ้ มา1แจ่มแมวไปเลยสเต็ปที่5สเต็ปนี้ก็การันตี มาวะ <laughs>
俺は犬じゃねえ。
โทชิโร่ฮะ ดันกิวโคตรดี มีวางบ่อด้วยนะ สกิล3เป็นสกิลวางบ่อ แล้วสถานะในกิลมันก็จะหายไป เพราะว่าเราวางบ่อทับซ้อนไปเรียบร้อย 4ดาวเยอะจัดเลยเว้ย
ああ、お前らについてこれんのか？
เนวเหรอ อ๋อ อิคาคุ
僕はキライズル。
อิซุรุตัวนี้นี่มาครบทั้งตู้เลยเนี่ย
よろしく。
มาทั้งตู้ 1 2 3 3 ตู้อ่ะ โอเค แจ๋ว ขอบคุณครับ สเต็ป6อยากได้อิจิโกะอีกตัวนึงอ่ะ มากกว่านั้นก็ได้ <laughs> อยากได้เยอะๆหน่อย <coughs> ผีเสื้อ2 3ฉันขอปฏิเสธ 1ตัวแน่นอน
ああ、お前らについてこれんのか？
อิคาคุอ๋อโอเค เอ้าทำไมมา 2โอเค
俺は犬じゃねえ。
ปกติอิโนเอะฉันขอปฏิเสธมันจะได้1ตัวนะ อันนี้มา2ถือว่าเรามีดวงครับ ดวงดี สเต็ป8สเต็ปที่9 เอาวะ ไม่มีวะ step 10 <coughs> step 11 ผมไม่เปิดนะ เพราะมันไม่มีการันตีครับ เปิดไปเราเสี่ยงนะ ถ้าได้มันก็ดี แต่ถ้ามันไม่ได้เราจะรู้สึกว่ามันแบบไม่โอเคเท่าไหร่นะเราจะรู้สึกเสียดายเพชรนะ
僕はキライズル。よろしく。
มันจะรู้สึกแย่มากกว่ารู้สึกดี ไม่มี โอเค ไม่มีไม่เป็นไร ก็มาดูสรุปกัน ตัวที่เพิ่งได้รับเฉพาะ 5 ดาวปุ๊บ คิระมา 2 ครับ โทชิโร่มา 2 ครับ อิคาคุมา 2 มา 2 หมดเลย แล้วก็มีอิจิโกะ 1 เนล 1 นะฮะ อย่างชอบ <laughs> อิจิโกะที่ผมไม่อยู่ก็ 1 2 ใช่ไหม 3 4 ขาดอีกแค่ตัวเดียวอ่ะ แต่ไม่แน่นะ ผมอาจจะไปหาเพชรมาเปิดตัวนี้ย้ำๆจนกว่าจะได้นะ แต่ว่ามันก็ค่อนข้างเกลืออยู่เหมือนกันนะ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็คงจะฝากไว้เท่านี้แหละ เดี๋ยวยังไงก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะ แล้วก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ ถ้าต้องการเปิดตู้แยกของอิจิโกะนะ ขอให้ได้นะครับ เดี๋ยวก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ